สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะสำหรับช่องหมอเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนนะคะ ไปดูรีวิวรถตามเคยนะคะสำหรับวันนี้จะรีวิวสินค้ารุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะโปรดติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวรถตัดหญ้านั่งขับ Orec นะครับตัวนี้เป็น ใช้เครื่องยนต์นะครับ 15 แรง 2 สูบนะครับของคาวาซากินะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับอันนี้คือคันควบคุมเดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์กระต่ายเต่านะครับเกียร์ว่างนะครับโดยใช้คันนี้นะครับอันนี้ก็ diff lock ล้อหลังคู่ครับเวลารถติดหล่มส่วนนี้ก็คันเร่งนะครับ ข้างหน้าก็จะมี ตัวเบรกตัวคลัตช์กุญแจสตาร์ทนี่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถาดใบมีดนะครับปรับสูงต่ำนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวลงใบมีดนะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ใช้เบอร์68นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับถ้าเครื่องเย็นให้ดึงโช้คตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ พอติดแล้วให้โช้คนี้กลับนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเลยครับ เหยียบเบรกนะครับแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยครับ เครื่องติดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดหญ้ากันครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ตัดแบบสบายๆครับ นิ่มๆเลย โอเค โอเคครับผม
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถตัดหญ้าของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจร้านได้นะคะ หมอเกษตร Channel นะคะ หรือว่าจะทักเป็น inbox ข้อความเรามาก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ หมอเกษตร Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ